อิหยังเฒ่า คือกุกกุกกุกกัวแต่นำยาแท้
หัว กูกูกูกลัวตัวนี้สิหาได้กินยา
เอ้า มันกินยากปานนั้นบ่
โอ้ยคุณหมอว่าให้กินเบิดแผงนี่ นี่ยำขาดบ่นี่
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด
ยากินเบิดเหลือแต่แผงมันนี่กินจังไหนนี่บาด
คุณหมอว่าให้กินให้หมดแผงว่าซั้นบ่
เออ
เว้ย
สิกินจังไหนบาด แต่ว่าเนียงมันมุนอยู่นี่มันสิยำขาดอยู่บ่นี่
<laughs> คือส่างว่าแท้หมอ
คุณหมอจังไงค่อยบอกจังสิกัดหลายเที่ยนี่ อืมมันว่าขาดนี่
<laughs>
จักเป็นหยังเจ้าค่อยบอกสิกินแนวไหนบัดแผงมันนี่
เออ คือบอกแนวมันยากแท้บาด
โอ้คุณหมอก็ได้ บอกกันว่ากินเบิดแผงสิกินจังไหนนี่มีแต่ฟอยล์แข็งๆตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ตอนนี้สองแผงพู้น
ก็สิเชื่อหมอตั่วเนาะเพิ่นเรียนมา
เจียเจียจังไหนแล้วมันกัดบ่ขาดมันหยำบ่ขาดบีดาบีดัง
เขาเรียนบักสูงหนึ่งก็สิเชื่อเขาตั่ว
โอ้ยไปถีบก็ก็ยังบ่ขาด อุ้มยำอยู่นี่หลายเที่ยมันบ่ขาดเที่ย
ก็ซั้นเขาสิเรียนมาบ่ <laughs>